สวัสดีครับท่านทั้งหลาย อืม วันละนิดวันละหน่อยเนาะ เสวนาธรรมกัน อืม คนชอบก็ชอบ คนไม่ชอบก็ตามอัธยาศัยครับ อืม <laughs> นะ ไม่ว่ากันด้วยความเมตตา อืม ท่านจะสังเกตว่าผมมักจะพูดว่าด้วยความเมตตา อืม แล้วความเมตตาเนี่ยมันก็คืออะไร ท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเป็นคุณธรรมในหนึ่งในสี่ของพรหมวิหารสี่ใช่ไหม อืม ใช่ครับ คำว่าพรหมก็คือผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้ที่ใจสูง นะ พรหมเนี่ย อืม แปลว่าสูง แปลว่านิ่งเฉย แปลว่าสงบ แปลได้หลายอย่าง พรหมวิหารสี่จึงจำเป็น ในชีวิตเรา ฝึกให้มีความเมตตา กรุณามุทิตา และอุเบกขา อืม สังเกตไหมท่านสังเกตไหมว่ามันจะมา มันจะไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันหมด สี่คุณธรรมเนี่ย เขาถึง เขาถึงได้จัดไว้อยู่ในหมวดเดียวกันไง หมวดพรหมวิหาร แปลว่าที่ตั้งของพรหม หรือที่ตั้งของผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้ที่ใจสูง อืม เราอยากเป็นคนใจสูง เราก็ต้องฝึกพรหมวิหารสี่ เราไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอารมณ์ของคนอื่น วิธีการทำยังไง อืม ด้วยความเมตตา ผมติดคำว่าด้วยความเมตตา เพราะว่าท่านอาจารย์สอนไว้ดี ท่านอาจารย์โกเอนก้าสอนนะ คำพูดพวกเนี้ย อืม เพราะว่าผมทำงานนะ ผมฝึกกรรมฐานกับท่าน แล้วก็ทำงานรับใช้ท่าน จนผมอยู่ความเคยชินน่ะ การพูดของท่านน่ะ ท่านเป็นคน เอ่อ ท่านเป็นคนต่างชาติ เป็นคนอินเดีย เป็นคนพม่าก็จริง แต่ว่าบางครั้งท่านก็พูด ผ่าน ผ่านล่ามภาษามานะ ความหมายของท่านผมเข้าใจเลยครับว่า ความว่าเมตตาเนี่ย ท่านจะพูดกับลูกศิษย์เสมอ อืม ว่าโดยเฉพาะคำว่าเมตตา ท่านจะสอนตลอดว่าให้ฝึกวางใจก่อน ถ้าเราจะรักใคร เราจะต้องปราศจากอคติ เข้าใจไหมว่าปราศจากอคติ อคติคืออะไร ตัดสินไง เออ เราต้องอยู่ เราต้องทำ ทำจิตของเราเนี่ย ให้อยู่เหนือความชอบ ความชัง ความรัก ความเกลียด อืม เพราะว่าถ้าไม่ไม่วางใจให้เป็นอุเบกขาเนี่ย อุเบกขาเป็นคำที่ผมใช้บ่อยด้วย อืม ท่านสังเกตไหมผมจะพูดว่าเออวางเฉย วางอุเบกขา เพราะอุเบกขาเนี่ยคือความสงบสำรวม นะ เราสงบสำรวมเนี่ย เมื่อเราวางจิตของเราให้ตั้งมั่น อยู่ในความสงบสำรวม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะ ธรรมารมณ์ต่างๆเนี่ย ที่เราสัมผัสจากอายตนะของเราเนี่ย ที่เราไปรับมา เราจะเห็นด้วยตา เราจะได้ยินกับหู เราจะไม่รู้สึกอะไร อืม เราจะไม่รู้สึกอะไร เพราะอะไรรู้ไหม เราวางใจให้เป็นอุเบกขา ดีไม่ดีเราไม่ตัดสิน ผิดหรือถูกเราไม่ตัดสิน เราจะอยู่ตรงกลางสม่ำเสมอ เช่นกัน ความรู้สึกเมื่อเราไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ เช่นยกตัวอย่างนะ อืม มีคนมาต่อว่าเรา มีคนมาด่าเรา เราวางใจเป็นอุเบกขาปุ๊บ เราจะอยู่เหนือความชอบความชัง แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่วางใจให้เป็นอุเบกขา เราตัดสินท่านผู้ที่มาด่าเรา มาตำหนิว่าเรา โดยการที่ใจเราเอนไปทางอกุศล ใจเราเกิดปฏิฆะ คือความไม่พอใจ เราตัดสินเขาละ เราโมโห เกิดโมโห เพราะเราเอนไปทาง ทางอกุศล อืม แต่เราก็ไม่เอนไปทางกุศล เราก็ไม่ได้ชื่นชมในคำด่าของเขา เราจึงอยู่ตรงกลาง และใช้ความรัก ความกรุณาสงสารเขา ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เอง ไม่ต้องไปว่าเขาหรอกสงสารเขา เราต้อง เราต้องเมตตาฝึกเมตตาเขาว่าเอออย่าไปว่าเขาเลย อย่าไปโต้ตอบเขาเลย อืม บอกว่าเมตตาท่านเถอะ อืม สงสารท่านเถอะ ท่านเป็นอย่างนี้ สติปัญญาหรือความคิดความอ่าน หรือว่าไม่เอาไม่เอาไม่ตัดสินนะ เออพอแล้วพอแล้วไม่ตัดสิน เราเพียงแต่เมตตาเขา เขาจะเป็นยังไงก็ช่าง สงสารเขาเมตตาเขาในความเป็นเขาที่เป็นอย่างนั้น ตัวตนเขาเป็นแบบนั้น แล้วเราจะสบายใจความว่าง ของจิตใจเราที่เราไม่รับกิเลสคนอื่น มาเป็นอารมณ์ มาฆ่าตัวเราเอง ไม่มีประโยชน์ที่จะไปรับอารมณ์ ฝึกเมตตาจิต ฝึกสงสารคน น้อมรับคำตัดสินของคนอื่น แล้วไม่ตัดสินคนอื่น นั่นคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ฝึกไว้นะครับ ด้วยความรัก ความเมตตา สวัสดีครับ